แมงกะพรุน
จะมีแมงกะพรุนเหรอ
ใช่ค่ะ แมงกะพรุนค่ะลูก
แมงกะพรุน
มีสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ในมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ บางแสนชลบุรีค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ มีปลาสวยงามมากมายเลย เห็นไหม
เมียว
นี่
แล้วอาหารปลาอยู่ไหนอ่ะ
ไหม
ไม่เห็นปลา
นั่นไง นั่นไง
ไม่เห็นอาหารปลาเลยอ่ะ
เหรอ อันนี้ปลาน้ำเค็มนะ ใต้ท้องทะเลนะคะ Colorful Coral Reef
ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ปลาการ์ตูนค่ะ ปลาการ์ตูน
ไม่หาคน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 
ปลาอยู่ในทะเลนะลูก อันเนี้ย
ไปเดินเข้าไปดูข้างในอีกลูกไป
ตรงนี้ปลาอยู่ในน้ำ
ไปเชฟมา
อยู่ในทะเลใช่ค่ะ
เชฟมาเข้ามาข้างในลูก
นั่นไง ปลา
ปลาสวย
แมงกะพรุนลูก
แมงกะพรุน
จะคุณจะกัดไหม
กัด
มันกัดลูกมันคันตัวเนี้ย นี่เขาเรียกแมงกะพรุนกล่อง เอาวางไว้ข้างบนเลย นี่พาเด็กๆมานี่ได้เปรียบเลย ดูใกล้ชิดเลย อุ้ย
ปลาปลาตรงนี้มันไม่กัด
อุ้ย อันนี้จะเป็นแมงกะพรุน อุ้ย มหัศจรรย์มากเลย แมงกะพรุน
จะมีแมงกะพรุนเหรอ
ใช่ค่ะ แมงกะพรุนค่ะลูก
แมงกะพรุน
ใช่ มีประโยชน์มากเลยแมงกะพรุน ช่วยให้ผิวสวย
ตรงตรงตรงนี้แมงกะพรุนกัดไหม
กัดค่ะลูก
กลัวมันเข้าน้ำมัน
กลัวไหมนะเชฟกลัวไหม
กลัวกัดด้วยกลัว
อุ้ยกลัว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 
นี่
เฮ้ย อันนี้จะเป็นโซนแมงกะพรุน สวยมากเลยค่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ย มันมีประโยชน์ต่อผิวมาก มีวิจัยว่ามันส่วนใหญ่เขาจะไปทำเป็นเครื่องสำอาง แล้วก็อาหารเสริมเยอะแยะไปหมดเลย เด็กๆตื่นเต้น อธิบายให้เขาฟังด้วย อันนี้ปลาอะไรคะ ปลาการ์ตูน
มันใหญ่
เออบอกเขา ปลา
มันใหญ่
ปลามันใหญ่อู้มันเหมือนใส่แว่นเลยอ่ะ ตามันเหมือนใส่แว่นดำน้ำเลยอ่ะ
ตรงนี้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 เป็นปลาแม่
นี่ปลาสีสมุทรสครับตัวนี้
ตรงนี้เป็นปลาคุณแม่
จ้าปลา
คุณแม่ ปลาคุณแม่
เด็กๆมาดูเต็มเลย
อย่าอุ้มน้องไม่ต้องอุ้มน้อง
ปลาอะไรพี่มินเขาเรียกปลาอะไรคะ
ปลาครับ
นะครับ
ทีนี้เราจะไปโซนปลา Economic Fish ปลาเศรษฐกิจนะคะ โซนนี้
โอ้ นี่ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเหรอ
ปลาอะไรนะ
ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุกอุ้ย
เหรอมาไกลถึงนี่มาดูปลาดุกกับเรา
ปลาดุก
ปลาดุกอุ้ย
ปลาดุก
ปลาดุกอุ้ย
ตรงนี้ตรงตรงนี้ปลาแม่ตรงนี้
โอ้มันมาแล้วเชฟมาแล้วเชฟเชฟมาแล้วเชฟนี่เชฟมาแล้วมาแล้วเชฟมาแล้ว
ตรงนี้ปลาพ่อ
เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
อันนี้ปลาแม่ อันนี้ปลาพ่อ ปลาดุกอุ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ปลาแม่ตรงนี้ปลาพ่อ
โอ้ย คือ
<laughs>
เนี่ยเนี่ยมาโอเค
เอะ <laughs> ปลาดุกอุ้ย
เออ ปลาน่ารัก
ปลาน่ารัก อันนี้ปลานวลจันทร์ทะเล
ใช่
ปลาน่ารัก
ปลาน่ารัก ปลานวลจันทร์ทะเล
เอาไปเลี้ยงหน่อยนะ
<laughs> นี่ปลาการ์ตูน อุ๊ย ปลาการ์ตูนพี่มินเห็นยัง สีส้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปลาเก๋าชื่อปลาเก๋าคุณถนอม
ปลาเก๋า
ปลาเก๋ามุกมังกร
ปลาเก๋า
ใหญ่มาก มันกำลังหลับแล้วเปล่า
ประกอบคุณถนอม
ตรงตรงตรงนี้มันตายแล้วเพราะว่ามันเดินไม่ได้
ไม่ตาย
อืม ปลาน้ำจืด น้ำลึกน้ำลึก
ปลาเก๋าโอ้นี่ที่เขาไปต้มแซ่บกว่า
อืม ที่เขาไว้ไปต้มแซ่บอ่ะ นั่น เห็นไหมเนี่ยลูก มันใหญ่มากเลย
อานะที่เห็นอันนั้นแล้ว
สวยอ่ะ ปลาที่สวยที่สุดก็คือปลาการ์ตูน เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหม อันนี้ปลากรัง
ปะเรื่องนี้เข็ม ดูตรงนี้ไหม
สนุกไหม
ตอนนี้ น่ารักเนาะ สวยจัง
ดูเพื่อนดูเพื่อน
อืม ได้ได้
จะเข้าแผนกปลาสวยซ่อนพิษ Weird and Dangerous Beautiful นี่นะคะ สวยแต่มีพิษนะคะ ปลาไหลมีพิษ
โอ้คนนี้ลงปลาจีนกับอ่างทองเลยเหรอ
ใช่สองตู้ ตู้ละ ตู้ละ
คนละที่
ทีละตู้
ของของละเอียดทั้งหมดเลยนะ
อ่า ใช่ ม้าน้ำ
ตัวตรง
ตัวมันน่ารักเห็นไหม
นี้ มันกลัวเหรอ
ตัวมันน่ารัก นี่คือม้าน้ำนะคะ เวลามันว่าย
อันนี้ปลาสิงโตปีกขาวนี่ปลาสิงโตปีกขาวเนี่ย
ม้าน้ำ อูปลานี้สวย
เชฟเชฟนี่มา
ปลาสิงโตปีกขาว
ไปถึงตัว บาบาอุ้มหนูขึ้นมานี้นะ
มันอุ้มไม่ได้ลูกมันมันมันจะชนอันเนี้ย
ปลาสิงโตลูก ว้า
มา เชฟมานี่เชฟ
ทำไมมันยืน มัน มันว่ายแบบนี้อ่ะ ดูสิ มันว่ายดูสิ ตัวมัน
มาเชฟมา
แปลกมาก อันนี้นะ บรรยากาศข้างใน <laughs> นั่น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  <laughs> นึกว่าหญ้าเสีย อ่า ปลาฉลาม ปลาฉลาม พี่มินอยู่ตรงนั้นเลย โอ้ ปลา มีการแสดงด้วย เป็นแอนิเมชัน วู้ ปลาฉลาม โอ้ <laughs> เรียบร้อย อู้เต่า พี่มินยืนบนเต่าลูกพี่มิน นอนบนเต่า เต่าเต่า เต่า เป็น ปลากระเบน วิจัยให้ความรู้สร้างผู้ตระหนักรักสิ่งแวดล้อม
เนี่ยเห็นไหมเห็นนี่ไหม เอาจับเอาจับหนูยืน หนูยืนจับเลยไม่ต้องกลัว
ไม่กล้าไม่กล้า เลยอะ เหมือนในมหาสมุทรเหมือนในท้องทะเลเลย
เดี๋ยวเชฟดูปลา เห็นไหมเห็นปลาไหม
มีเรือด้วยอะ
นี่เชฟเห็นไหมนี่ เห็นไหม เห็นไหมเชฟ เชฟเข้ามานะ เฮ้ย
ตรงนี้ฝามาไหม
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า เป็นฝาเหรอ
มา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 
ว่ามันไม่แตก
อ่ะขยับไปน้องจะไปด้วย
เราเข้ามาห้องน้ำห้องน้ำเด็กนะช่วยอยู่ตรงไม้ของเรา
เปี้ยว นี่ นี่คือ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค เย่ ว่าอะไรคะอะไรคะ
ไปที่ตรงนู้น
ไปถ่ายตรงนู้นนี่ไงเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อนแป๊บนึง เรือโนอาห์จมอยู่ใต้บาดาล
มีปลากระเบนด้วย
โหใหญ่มาก อู้เต็มจอโทรศัพท์เลยดูดิ ตัวเนี้ย ปลาบึกเอ๊ะปลาเก๋าเหรอ ปลาเก๋า โยเซฟตัวเล็กไปเลยดูปลาตัวเนี้ย สามโยเซฟอะได้ปลาตัวหนึ่ง โยเซฟ ได้เป็นมื้ออาหารปลาแน่ๆเลย เอ